วัคซีนโรคไข้กาฬหลังแอ่นมีแล้วนะคะ ทราบไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับหมอพัฒนะคะ แพทย์หญิงภัทรลดาบุรุษพัฒน์นะคะ หมอเป็นกุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเฉพาะทางแม่และเด็กแพทย์รังสิตค่ะ ก็วันนี้หมอจะพูดให้ฟังถึงเรื่องวัคซีนป้องกันโรคไข้กาฬหลังแอ่นนะคะ ก็เราต้องพูดก่อนว่า โรคไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินนะ คือมันอุบัติการเกิดเนี่ยมันน้อยนะคะ แต่ว่าอัตราตายมันสูงเนาะ ก็เกิดจากเชื้อชื่อว่า Neisseria meningitidis นะคะ เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งเนาะ มันจะมักจะก่อให้เกิดโรคชนิดรุนแรงรุกราน หรือที่เรียกว่า invasive meningococcal disease นะคะ หรือ IMD โดยเฉพาะเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ 50% นะ ติดเชื้อในกระแสเลือดได้อีก 35% ถึง 40% นะคะ หรือทั้งคู่เกิดเลือดพร้อมกันเลยก็ได้ แล้วก็อาจจะเกิดภาวะช็อกรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ด้วยนะคะ ได้ไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ยเป็นโรคที่มีอัตราตายสูงถึง 15% และผู้รอดชีวิตเนี่ยจะมีความพิการอยู่ถึง 20% นะคะ เช่นการสูญเสียการได้ยิน พิการทางสมอง หรืออาจจะมีภาวะเลือดแข็งตัวผิดปกติส่งผลให้ตัวแขนขาส่วนปลายขาดเลือด ต้องตัดนิ้วหรือว่าสูญเสียนิ้วหรือแขนขานะคะ เชื้อ Neisseria meningitidis เนี่ยนะคะ มันเป็นแบคทีเรียแกรมลบรูปร่างอยู่เป็นคู่ๆนะคะ แบ่งออกเป็นซีโรกรุ๊ปตามองค์ประกอบของแคปซูลนะคะ มีอย่างน้อย 13 ชนิดนะ คือซีโรกรุ๊ป A B C W X Y นะคะ ก็ซึ่งซีโรกรุ๊ปหลักที่ก่อให้เกิดโรค invasive meningococcal disease เนี่ย ก็คือ แตกต่างกันตามอายุและสถานที่และเวลาด้วยนะคะ เราก็ทบทวนตั้งแต่ปี 2000 จนถึงปี 2017 พบว่า ซีโรกรุ๊ป B นะคะ เป็นสาเหตุหลักของ invasive meningococcal disease นะคะ ทั่วโลก 48.5% ยกเว้นแถบแอฟริกานะคะ ที่จะเกิดจากกรุ๊ป C นะคะ ทีนี้ในประเทศไทยอะค่ะ เราก็ศึกษาจากโรงพยาบาลรัฐบาล 13 แห่งในปี 1994 ถึง 1999 เนี่ย ก็พบว่าสาเหตุจากซีโรกรุ๊ป B เนี่ย ถึง 58% เลยนะคะ ก็มีเป็นการเก็บข้อมูลของกรมวิทยาศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ส่วนในประเทศไทยอุบัติการณ์การเกิดโรคไข้กาฬหลังแอ่นมันต่ำมากอะค่ะ ในตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2567 เนี่ย พบโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อเมนิงโกคอคัสเนี่ยแค่ 0.01 ถึง 0.04 ต่อประชากรแสนคน แต่อัตราการตายสูงถึง 4.55 ถึง 37.5% นะคะ มันเป็นอัตราตายที่สูงมากนะคะ ทีนี้เราก็ทราบกันแล้วว่าโรคเขาเป็นยังไงนะคะ ปรากฏเราก็มาดูว่า วัคซีนไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ย เราเรียกซีโรกรุ๊ป B เนี่ยนะคะ ก็เป็น จะจัดว่าอยู่ในกลุ่มวัคซีนเสริมนะคล้ายๆพวกมือเท้าปากนะเราก็จะพิจารณาให้ในเด็กตั้งแต่อายุ 2 เดือนเป็นต้นไปนะคะ โดยพิจารณาให้ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ อันนี้ที่ต้องให้นะก็คือ 1 เด็กและวัยรุ่นที่มีกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวและยาที่ใช้ได้แก่พวกผู้ที่ 1 ผู้ที่มีภาวะ persistent complement deficiency เช่นเป็นโรค C3 C5 ถึง 9 นะคะ properdin factor D factor H อะไรพวกนี้นะคะ หรืออันที่ 2 ผู้ที่ใช้ยา complement inhibitor นะคะ หรือว่าผู้ที่ไม่มีม้าม หรือผู้ที่มีการทำงานของม้ามบกพร่อง หรือรวมทั้งผู้ป่วย sickle cell disease อันนี้ต้องให้เลยนะคะ ส่วนเด็กวัยรุ่น 10-18 ปีที่เสี่ยงจากสัมผัสโรคอะค่ะ ก็คือ เช่นในกรณีที่จะเดินทางบริเวณที่มีการระบาดของไข้การหลังแอ่นเนาะ หรือว่าไปศึกษาต่อในต่างประเทศ อันนี้ต้องให้เลยนะคะ นี่ก็ขึ้นกับข้อกำหนดของสถานศึกษาในแต่ละประเทศด้วยนะคะ แต่นี้อาจจะพิจารณาให้โดยตัดสินใจร่วมกันระหว่างผู้ปกครองและผู้ดูแลในทารกนะคะ และเด็กที่อายุน้อยกว่า 2 ปี เพราะอะไร เพราะว่า เนื่องจากว่าคือวัคซีนเนี้ย มันเป็นวัคซีนเสริมนะ แต่เราพิจารณาให้เนื่องจากโรคมันมีความรุนแรงสูงนะคะ และพบอุบัติการณ์ของการเสียชีวิตสูงนะคะ ก็พิจารณาให้ได้ตั้งแต่อายุ 2 เดือนขึ้นไป โดยให้ 3 เข็มที่อายุ 2 4 และ 6 เดือนนะคะ ให้เข็มกระตุ้นที่ 12 เดือน ก็คืออันนี้จะเป็นสูตร 3+1 หรือในเด็กปกติเลยเราอาจจะให้ได้เมื่อ 2 เดือน 4 เดือน และฉีดกระตุ้นที่ 12 เดือน ก็คือสูตร 2+1 โดยสามารถให้ร่วมกับวัคซีนอื่นได้พร้อมๆกันเลย หรือให้แบบสับหว่างกับวัคซีนระหว่างวัยได้ แล้วที่สำคัญคือเราจะพิจารณาให้ยาพาราเซตามอลเพื่อป้องกันการเกิดไข้จากวัคซีนไข้การหลังแอ่นซีโรกรุ๊ปบีนี้เลยนะคะ โดยให้พาราเซตามอลขนาด 10-15 มิลลิกรัมต่อกิโลในทารกที่น้อยกว่า 12 เดือน โดยให้พร้อมกับ การฉีดยาหรือให้เร็วที่สุดหลังฉีดเลย และให้อีก 2 ครั้ง รวม 3 ครั้งนะคะ โดยให้ครั้งละห่างกัน 4-6 ชั่วโมง เนื่องจากเป็นวัคซีนที่แบบฉีดแล้วมีไข้แน่ๆค่ะ เราก็จะ recommend ให้พาราเซตามอลไปเลย ส่วนเรื่องราคาหรืออะไรทั้งหมดเนี่ยยังไม่ทราบว่าจะเท่าไหร่นะคะ แต่ให้ทุกคนทราบไว้ว่าตอนนี้เรามีวัคซีนป้องกันโรคไข้การหลังแอ่นแล้วนะ ซึ่งโรคนี้อย่างที่หมอเล่าอาการให้ฟังตอนแรกไปนั่นแหละ มันถึงมันจะพบน้อยแต่อัตราตายมันสูงมากนะคะ แล้วก็อัตราพิการอะไรก็สูงด้วย โอเคนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันในไลฟ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ